ล่าสุดก็ไปโปรโมตค่ะเรื่อง
ค่ะ
Witch Doctor ค่ะ
อืม
อืม
ก็ดีมากนะคะ ก็ได้เดินทางไปทั่วประเทศจีนแล้วก็ฮ่องกงเลยอะค่ะ
อะฮะ จาก feedback จากการเดินสายเป็นไงบ้างคะ?
อืม
ก็ สอง วันแรกก็ได้ เอ่อ ฮิต Box Office เหมือนเดิมที่
อืม
ที่ประเทศจีนค่ะแล้วก็ที่
อะฮะ
อืม
ไต้หวัน
อา
อืม
กับเรื่องนี้เราทุ่มเทขนาดไหนคะ?
เรื่องนี้ทุ่มเทมาก เพราะว่าเป็นเรื่องที่ปอยจะต้องเล่นเป็น เอ่อ เป็นภรรยาของ ของชาชิงนะคะ แล้วก็จะต้องแก้แค้นแทนพี่สาวที่ว่าโดนฆาตกรรมอะค่ะ ปอยจะต้องเล่นหลายอารมณ์มาก แล้วก็จะต้อง เอ่อ มีเขาเรียกว่า เอ่อ จินตนาการเป็นคนนั้นคนนี้อยู่ตลอดเวลา คือต้องเล่นหลาย ๆ คาแรกเตอร์ในเรื่องเดียวอะค่ะ
อืม
ก็ถือว่าท้าทาย แต่ว่าเรื่องเนี้ยปอยก็เรียนการแสดงมา สอง อาจารย์เลยอะค่ะ ทั้งอาจารย์ต่างประเทศ แล้วก็อาจารย์ที่เมืองไทยค่ะ
อืม หลายคนจับตาด้วยว่า เรื่องนี้มีฉากเลิฟซีนไหมคะเหมือนเรื่อง
จริง ๆแล้วน้อยมากค่ะ
อืม
จริง ๆ แล้วมันแค่เป็น เอ่อ เป็นภาพหลอนของพระเอกที่ว่าหลอนว่าเราเนี่ยเหมือนแบบ เอ่อ เป็นแฟนกัน แต่จริง ๆ แล้ว
อืม
ตอนนั้นเป็นแค่ภาพหลอนเห็นแค่หลังนิดเดียวค่ะ แต่ไม่เลิฟซีนไม่มีจูบ
อ๋อ
เอ๊ย
เออ
มี มีนิดหนึ่ง
มีไหม?
แต่ว่าแต่ว่าจูบบนสะพาน
อ๋อ
love อะไรอย่างเงี้ย ธรรมดาค่ะ
เออ ไม่ได้แบบว่ารุนแรงดุเดือด
Kiss เบาๆอย่างเงี้ย
Kiss เบา ๆ ไม่ได้เป็น French kiss
อืม
<laughs>
จริง ๆ พี่ปอยมี limit ขนาดไหนบ้างคะ?
อืม
จริง ๆ แล้วปอยก็มี limit นะคะ ก็คือว่า ก็อย่างเช่น ก็คือไม่แบบ ไม่แบบโป๊มาก เงี้ยค่ะ
อืม
อา
ค่ะ
Love scene ก็ limit อะไรอย่างงี้ไหมคะ
จริง ๆ แล้วเรื่องของ เรื่องของต่างประเทศอะค่ะ เรื่อง เรื่อง เรื่องของเลิฟซีนเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเลย แต่ว่าโชคดีที่ว่าต้นสังกัดของปอยเนี่ยเขาเป็นบริษัทหนัง
อืม
ใช่ไหมคะเขาก็เลยเข้าใจในเรื่องของการพูดคุยกับ
อืม
กับค่ายว่า ว่าเราจะทำยังไงให้มันดูออกมาดูดีอะค่ะ
จริง ๆ เราเองกังวลเรื่องภาพลักษณ์
อืม
หรือว่ายังไงไหมคะ?
ปอยเหรอคะ ไม่ค่อยหรอกค่ะ ตอนนี้เฉย ๆ จริง ๆ แล้วคือคนที่กังวลคือน่าจะเป็นสังกัดมากกว่าค่ะ
อืม เออ ไปที่นู่นนี่แฟน แฟนเป็นไงบ้างคะ เห็นถ่ายรูปคู่กับแฟนคลับในโรงนงโรงหนังด้วย
ก็แฟน ๆ คลับน่ารักมาก คือรอบนี้ที่ปอยไปอะค่ะ ปอยรู้สึกได้เลยว่า เอ่อ มันเป็นกระแสที่ดีขึ้น เรารู้สึกว่าเราไม่หายเหนื่อย เพราะว่ารอบเนี้ยค่ะ คนตามมาดูเราเนี่ยเยอะมากกว่าเดิมอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าปอยเพิ่ง เอ่อ ไปโพรโมตเรื่องชื่อเหนียนหนานหนู หนังเรื่องเอ่อ
อืม
Love Insomnia เมื่อประมาณเดือนที่แล้วอะค่ะ จึงทำให้มันยังมีเหมือนผลงานอยู่อะค่ะ
เออ ไปไหนมาไหนลำบากไหมคะ ปอย เพราะเห็นคนยกกล้องถ่ายรูปตลอดเวลา
ไม่ลำ ไม่ลำบากค่ะ ชอบ <laughs> ชอบค่ะเดี๋ยวไม่มีคนถ่ายแล้วไม่ชอบ
เออ เออ อยู่นู่น
พอไปอยู่นู้นทำตัวลำบากไหมคะ
ไม่เลย ปอยสบายมาก ปอยเอาน้ำพริกอ่องไปด้วย เอาน้ำพริกอ่องจากแบบพี่ที่อยู่ทางภาคเหนือเอามาให้ก็แพ็กกันไป
อืม
คือจริง
เออ
ๆ แล้วปอยใช้ชีวิต
อืม
ค่อนข้างสบายมากเลยนะคะ
อืม
ไม่ลำบากเลยค่ะ
ยังมีอะไรต้องปรับตัวอีกเยอะไหมคะ กับการทำงานที่นู่น?
ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรต้องปรับตัวแล้วค่ะ เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วค่ะ
อืม
เริ่มชินกับกระแสแฟนคลับอะไรหรือยังคะเดินตามถ่ายอะไรอย่างงี้
ก็ไม่ ไม่ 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 ไม่เสียหายนะคะ ปอยก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีอะค่ะ ส่วนใหญ่แฟนคลับที่นู่นเดี๋ยวเนี้ยก็รู้จักลิมิต แล้วก็รู้จักของการให้เกียรติกัน
อืม
แต่ส่วนใหญ่แฟนคลับปอยก็เป็นแบบเด็กผู้หญิงน่ารัก ๆเงี้ยค่ะก็โอเคเนาะ
อืม
ใช่ไหม
เออ โอเค มาที่ละครไทยบ้างล่าสุดรับละครพี่ต่ายไป
ค่ะ รับละครพี่ต่ายค่ะ
เริ่มถ่ายไปหรือยังคะพี่ปอย
เอ่อ เราเวิร์กช็อปกันเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าจะเริ่มถ่ายประมาณเดือน
อืม
ไม่เกินเดือน สอง เดือนหน้าค่ะ
เออ บทบาทเป็นอะไรประมาณไหนเอ่ย
บทบาทปอยเล่นเป็น เอ่อ เอ่อ เป็นซินดี้นะคะ ก็เล่นเป็น เอ่อ เป็นคนที่ได้รับการกดดันมากมายจากเพื่อนร่วมงานน่ะค่ะ
อืม
แล้วก็ปอยก็เหมือนโดนคนฆาตกรรม
อ่า
แล้วก็ของ ของ เอ่อ ในภาพยนตร์เรื่องนางแค้นน่ะค่ะ เรื่อง เอ่อ ไม่ใช่ขอโทษค่ะ เรื่องละครเรื่องนางแค้นน่ะค่ะ
อืม
ก็เป็น เอ่อ บทละครเดียวกันกับที่เรื่อง เอ่อ นางชฎา
อ่า
ทีเนี้ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องผี
อืม
ซึ่งปอยก็ต้องเล่นเป็นผีด้วยค่ะ
อ่า
แต่ถูกไหม
อืม
อะไรนะคะ พี่ต่ายน่ารักมากเลยค่ะ พี่ต่ายเนี่ยเป็นผู้จัด แล้วก็พี่ต่ายก็มาเล่น เล่นกับปอยด้วยใช่ไหมคะ
อืม
พี่ต่ายก็มาเวิร์กช็อปกับเราด้วย แล้วก็เป็นกันเองมากๆ
อืม
ปอยก็มีแบบ <tsk> ทุบตีพี่ต่ายไปพอสมควร <chuckles> ยังลืมว่าเขาเป็นผู้จัดค่ะ
เออ เออแต่เรื่องนี้
แทบจะไม่ค่อยได้เห็นปอยเล่นละครทำไม
แต่เรื่อง
ใช
ถึงรับเล่น่ละครคะ
อืม
เพราะว่าบทละครเรื่องนี้อะค่ะ ปอยอ่าน เอ่อ เรื่องย่อแล้วอะค่ะ แล้วก็น่าสนใจมากในเรื่องของท้าทายความสามารถของตัวเอง
อืม
อีกอย่างบทเรื่องนี้อะค่ะ เป็นบทที่นำเสนอในเรื่องของ เอ่อ การแก้แค้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปอยก็เพิ่งเล่นมาด้วยที่เมืองจีน
อืม
รู้สึกว่าอารมณ์ต่อเนื่องอยู่
อันนี้เป็นเพราะเออ
แต่มันมีอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนแบบเขาบอกว่าค่าตัวเรื่องนี้หกหลักเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่ายยอม
ค่าตัว หลักเลยสูงมากพอ
จริง
สู้
อืม
จริงๆแล้วคนที่คุยเรื่องค่าตัวคือ คือสังกัดของปอยอะค่ะ
เออ
ใช่ แล้วก็คือ ค่ะ ใช่ที่ฮ่องกง
แสดงว่าเรทเรทของเราจะเป็นเรทของต่างประเทศเลยใช่ไหมคะ
แสดงว่าเรทเรา
จริงๆมันต้องเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าคือปอยก็ช่วยแบบพูดคุยให้ได้อะค่ะ
อืม
แต่เราก็อาจจะเข้าข่ายหกหลัก
เออ
เออ
ได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ แต่ว่าถึงตัวปอยก็ต้องโดนหักด้วย <laughs> ค่ะ
เออ
แต่คือคือไม่ถึงกับที่เวลาเราไปเล่นที่ต่างประเทศอะไรใช่ไหมปอย
แต่ว่า ก็เกือบๆเท่าเลยนะคะ
เกือบเกือบเท่า
ใช่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราคุยกับพี่ต่ายค่ะว่า จริงๆปอยบอกพี่ต่ายแล้วว่าจริงๆถ้าสมมุติว่า เอ่อ เรทไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าปอยอยากเล่นเรื่องนี้
แต่เขา
อืม
ใช่คือ
ถูกมาว่าเทียบเท่าแบบรุ่นพี่หลายคนเลยในวงการแบบ
เออที่ชอบซุปต
อันนี้
เออซุปตาเลย
า
เราอะไม่รู้เลยว่าเรทคนอื่นยังไงอะค่ะ
พลอย
อืม
ใช่ แล้ว แล้วเราอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้คุยงานเรื่องนี้เองด้วยอะค่ะ
เออ
แต่ว่าคือพี่ต่ายก็เห็นแล้วค่ะว่าปอยทำงานหนักมาก
เออ
คือเราอะไม่ได้เน้นว่าเราทำงานเราจะได้เงินเท่าไหร่ จริงๆแล้วถ้าเทียบเป็นเงินมาหารเฉลี่ยอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆปอยเราก็ทำธุรกิจได้ ได้รายได้ตรงนี้เยอะกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์แล้วก็ความท้าทายความสามารถที่มัน
อืม
<tsk> มันน่าเล่นน่าทำมากเงี้ยค่ะ
อืม หรือเป็นเพราะว่าที่เราไม่ค่อยรับละครเพราะว่าตอนนี้เราเซ็นสัญญากับต่างประเทศด้วยแล้วหรือเปล่าคะราคามันก็เลยจะแบบคนละเรทกับคนไทย
จริง เอ่อจริงๆแล้วมันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกค่ะ จริงๆแล้วคือด้วยเวลา
อืม อา
ถ้าทุกคนเห็นปอยก็จะรู้ว่าปอยไม่มีเวลาเลย
อืม
คือเราอะเหมือนทำงานที่นู่น แล้วเราต้องเหมือน ถ้าเราทำงานที่นู่นน้อยในสัญญาก็ระบุแล้วว่าเราต้องทำงานตามเต็มความสามารถของเราอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรามีเรื่องที่แบบว่ามาแบบ
อืม
<tsk> มาบอกว่าเราทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ
อืม
เอ่อ ค้านกับ สัญญาที่เราตกลงไว้ตั้งแต่แรกอะค่ะ
อืม
โดยรวมอะตอนนี้ยิ่งปอยจะต้องต่อสัญญาด้วยใช่ไหมคะ เรายิ่งจะต้องทำให้เขาเห็นว่าเราอะเหมือนมีความพร้อมเสมอ
<chuckles>
ฮึกเหิม พร้อม อย่างเงี้ยตลอดเวลาค่ะ
เออ
จะต่อสัญญาช่วงไหนคะ
อย่างนี้แปลว่าโอกาสงานที่ไทย
อ๋อ ต่อสัญญาที่ Universe International ที่ฮ่องกงค่ะ
เออ
ช่วงไหนคะ ช่วงไหน
ก็อีกประมาณปีหนึ่งอะค่ะถึงจะต่อ แต่ตอนนี้เรามีร่าง
อืม
draft สัญญาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
สัญญานี่ครั้งหนึ่งนี่กี่ปีคะ?
ครั้งแรก ห้า ปี แต่ครั้งต่อไป สิบ ปีค่ะ
อื
โอ
มทำไม
้
อย่างนี้
เล่น
ตัดสินใจ
แปลว่าอาจ
จนเล่นบทแม่หรือเปล่าคะต่อไป <laughs> ใน
อย่างนี้อาจ
เออ
อนาคต
พอรับจากทางนู้นก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นมารับงานที่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริง ๆ แล้วอย่างที่ปอยบอกอะค่ะ อะไรที่แบบดูน่าสนใจปอยจะ จะรีบแบบแบ่งเวลาให้ดี เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องนางแค้นเรื่องนี้ค่ะ ปอยเชื่อว่า เอ่อ คนไทยอะจะรู้สึกแบบ รู้สึกแบบ เอ่อ แบบ เฮ้ย มันคุ้มค่ากับการรอคอยที่ปอยหายไปจากวงการบันเทิงไทยในเรื่องละครใช่ไหมคะ
อืม
เรื่องเนี้ยปอยทุ่มเทมากทั้งเรื่องของการเวิร์กช็อป acting class หรือว่าการที่เราจะเข้าไปอยู่ในจิตใจของนัก เอ่อ ของตัวละครตัวนั้นให้ได้ อย่างเงี้ยค่ะ คือปอยจะตั้งใจทำให้เต็มที่มาก ๆ เท่า เท่าที่ความสามารถจะมี
อืมแล้วถ้าเป็นหนังไทยอะค่ะพี่วางเรื่องนี้บ้างเหรอ
ค่ะ หนังไทยมีติดต่อค่ะ
ใจอ่อน
แต่ว่าเวลาไม่ได้ค่ะแต่ตอนเนี้ยปอยมีหนังฮ่องกงเข้ามาอีก
อืม
อีก สาม เรื่องใช่
อันนี้คือยังไม่ได้ฉาย
อืม
ยังค่ะ
เอ้ยยังยังไม่ได้ถ่าย
ยังไม่ได้ถ่าย
ยังเริ่มถ่ายไปแล้ว
อ่าฮะ
สอง เรื่อง
อ่าฮะ
เสร็จไปแล้ว
อืม
สอง เรื่องใช่ไหมคะแล้วก็มีเข้ามาอีก
อ่าฮะ
สาม เรื่องใช่
นี่คือตอบตกลง say yes ไปแล้ว
Say yes หมดแล้วค่ะใช่
ว่าทำงานที่ฮ่องกงเยอะขนาดนี้นี่คือที่นู่นนี่เรามีอสังหาริมทรัพย์อะไรเป็นของตัวเองบ้างหรือยังคะ
งานแน่นเลย
ตัวบ้งตัวบน
ก็ดูอยู่ค่ะ ก็กำลังดูอยู่ <chuckles> แต่ก็ไม่ได้แบบว่าเนี่ยแหละค่ะ
เออ
เราเป็นนักประหยัด
อืม
ปอยเป็นคน จริง ๆ แล้วปอยเป็นคนประหยัดนะคะ ก็เก็บหอมรอมริบค่ะ ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะ
เออ จะซื้ออะไรที่นู่น
ยังไม่ได้คิดว่าจะใช้อะไร แต่ถ้าเรื่องอสังหาเนี่ย ถ้าดูแล้วมัน มันคุ้มกับการลงทุนก็น่า น่าจะมีไว้อะค่ะ
อืม
ที่จริงเราต่ออีกสิบปี ไม่อยากจะซื้อไว้เลย เพื่อจะได้อยู่ยาว
ก็ก็จริงๆ
ๆ
เออหรือวางแผนไปอยู่นู่น
มีคนก็ล่าสุดเราไปเนี่ยเราก็คุยกัน เพราะว่าจริง ๆ แล้วเราอะก็มีบัญชีที่นู่น ใช่ไหมคะถึงเราก็
อืม
ถ้าถามว่าซื้อได้เราก็ซื้อได้ในระดับหนึ่งแล้ว ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าคือเราต้อง ต้องให้เวลามัน ต้องดูมันว่ามัน ส เอ่อ โลเคชันดีไหม คือตอนเนี้ยมีคนแนะนำให้ปอยไปซื้อไกล ๆ
อืม
พอซื้อไกล
อืม
ๆ เนี่ยมันได้ใหญ่แล้วก็ถูกลง
อืม
ก็กำลังตัดสินใจอยู่อะค่ะ
ข้อมูลเนาะ
ก็ ก็ ต เก็บข้อมูล แต่ว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแบบ มันเป็นเรื่องเล็กมาก ถ้า ถ้าตอนนี้นะคะ เพราะว่าพอเราไปที่นู่นเนี่ยเราก็มีที่พักที่เขาเตรียมให้เราอย่างดีแล้วอะค่ะ
อืม อา
ปอยคะอย่างพอต่อสัญญาปุ๊บมันจะมีการอัพค่าตัวขึ้นมาอีก
ทำงานอยู่นู่น
ปอยอะนะคะ
อืม
ใช่
ใช่
ไม่นะ
<chuckles>
ปอยเคยบอกแล้วว่างานฟรีปอยก็ไป
เออ
โดยเฉพาะผู้มีบุญคุณต่าง ๆ มากมาย เรามาอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่าเราได้รับโอกาสใช่ไหมคะ
อืม
คือมีหลายงานเยอะมากที่ปอยไปด้วยใจอะค่ะเรื่องเงินวันเนี้ย
อืม
ด้วย ด้วยเรื่องเงินวันนี้สำหรับปอยเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบ หลักในชีวิตแล้ว มันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์อะค่ะ บางงานเนี่ยภาพ
อืม
ไป ค่าตัวสูงมาก แต่ภาพลักษณ์แย่มาก ปอยขออนุญาตไม่ไปเลยนะคะ มีเยอะมาก
อืม
ผู้จัดการปอยตอบได้เรื่องปฏิเสธงาน
อืม
แล้วก็แต่ถ้าเรื่องงานไหนที่แบบว่า เอ่อ ภาพลักษณ์ที่ดีมาก ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วดูแล้วเราไม่ชนกับงานอะไรอะ
อืม
เราไป ไปได้เลยค่ะ
อืม
อืมพี่ปอยคะถ้ามีงานอยู่ฮ่องกงจะส่วนใหญ่แบบนี้ยังไม่คิดจะไปอยู่นู่นถาวรเลยใช่ไหม
เป็นไง
ปอยก็ จริง ๆ แล้วปอยก็อยู่ที่นู่น อ เอ่อ ถาวรไหมเหรอคะ ปอยคิดถึงอาหารไทย
อืม
ปอยไป ปอยอยู่ที่นู่นปอยก็ผอมลงเนี่ย ตอนเนี้ยว่าผอมลงสาม
อืม
กิโลเลยนะคะ เพราะว่าปอยถูก เขาเรียกว่าถูกปากอาหารไทยมากกว่า
อืม
ยังยังไม่คิดจะไปอยู่นู่นถาวร
ใช่ ยังเลยยังมียังมีธุรกิจต้องดูแลที่นี่ด้วยค่ะแล้วก็ยัง
ลงหลักปักฐาน
อืม
มีครอบครัว แต่ว่าจริง ๆ ปอยอยู่ที่นู่นมากกว่าอยู่เมืองไทยในช่วงเวลา ปอยคิดว่าปอยคงอยู่ จ จน จนที่ครบรอบเซ็นสัญญาอะค่ะ
อืม
หลังจากนั้นก็ต้องอยู่ กลับมาอยู่เมืองไทยค่ะ
อืมก็ไม่
กลับมาเล่นบทแม่ <chuckles>
สัญญาเมื่อไหร่นะคะ
ก็เนี่ยค่ะ ต่อไปอีก สิบ ปีอะค่ะ แต่ประมาณปีหน้านะคะ
เออ
อ๋อ
อยู่ที่นู่นนี่มันต้องใช้เวลาอยู่อีกตั้ง สิบ ปี จะมีหนุ่มฮ่องกงที่นู่นดูแลเราไปเลยไหมคะ?
โอ้โฮ ตอบไม่ได้เป็นเรื่องอนาคต อาจจะเป็นหนุ่มแอฟริกันก็ได้นะ <chuckles>
ตอนนี้หัวใจว่างไหมคะ
ว่างค่ะ
อืมมีคนดูแลอะไรอย่างงี้บ้างไหม
อืม
ไม่มีค่ะ
แล้วไม่มีหนุ่มๆมาขายขนมจีบเลยเหรอคะ
ไม่มี
แล้วเวลา
ไม่มีค่ะ
แล้วหนุ่ม ๆ ที่พาไปเที่ยวเวลาเราไปทำงานที่นู่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลอย
มีบ้างไหม
ยังเป็นคนเดิม
หนุ่มแบบไหนคะ หนุ่มสาว <laughs> มีค่ะ
<chuckles> เพื่อนสาวส่วนใหญ่
มีเพื่อนสาว อย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ
หนุ่มๆนี่ไม่มีเข้าตาเลยเหรอคะ
ไม่มีค่ะ เพื่อนสาวปอยแบบกันซีนค่ะ <chuckles>
ตอนนี้ปิดหัวใจหรือหรือยังไง
ไม่ปิดหัวใจค่ะ แต่ว่าเรายัง คือถ้าเรายังไม่เจอคนที่ใช่ เราก็ไม่ ไม่ควรจะเสียเวลา
อ่า
อืม
ใช่ไหมคะ
ก็โสดโสดเต็มปาก
โสด
โสดเต็มปาก ใช่เลย
<laughs> สเปคต้องยังไงคะต่อไปหนุ่ม
คือ
ต้องเป็นเอ่อ
อายุมาก
สเปก ใช่ค่ะ ต้องเป็นคนเก่งมาก ๆแล้วจะต้องเป็นคนที่แบบว่า
อืม
เอ่อ ตามใจ
ๆอืม
ตามใจปอยมาก ๆ <chuckles> เพราะว่าปอยชอบแบบเหมือนเราชอบรู้สึกว่าเราเป็น เป็นผู้นำ อย่างเงี้ยค่ะแต่จริง
เออ
ๆแล้วแบบเราก็รู้สึกว่าเรา
อืม
เราก็ ใช่ เราก็เป็น เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ต้องอายุมากกว่า สิบ ปีใช่ไหมคะ ที่เราเคยบอก
ก็ไม่ได้ค่ะ
โอเค ขอบคุณ